สวัสดีครับคุณผู้ชมแค่เปิดคลิปก็มืดแล้วโอ้ไอ้บ้าเปิดให้มันสว่างสว่างกว่านี้หน่อยโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้ก็ Second Piece นะครับก็อัปเดตแล้วเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ทำไมวันนี้นะครับพี่ถึงมาทำคลิปช้าจังเลยถึงลงคลิปช้าจังเลยนะฮะคำตอบง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือผมหลับ <laughs> ผมหลับซึ่งใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe คลิปนี้ก็ฝากกดกันด้วยแล้วกันนะครับในวันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตนี้กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับน้องๆน่าจะมีคนรู้หมดแล้วแหละถ้าคลิปนี้ลงกันนะอัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตของอาควานะครับแล้วก็เป็นอัปเดตของฮาริเบลนะครับผมฮาริเบลนะฮะเจลลี่แบร์นะครับผมไม่ใช่ก็ในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีรีวิวให้ดูแล้วเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมมาไม่ทันนะฮะแล้วก็หาของไม่ทันด้วยนะครับแต่จะมาสอนวิธีการหาแบบก่อนละกันนะฮะเพราะผมรู้วิธีการหาแล้วอย่างแรกเลยนะครับวิธีการหาไอ้เจ้าอาควานะครับผมนะฮะก็ให้มาตรงที่นี่นะฮะนี่เครื่องหมาย question ไม่ใช่ผิดตัวให้มาตรงที่รูปดาวนะครับตรง banner แล้วก็มาที่ Aqua banner นะครับแม่ก็มาสุ่มกันได้นะฮะซึ่งผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ10 ครั้งนะฮะได้แต่เกลือนะครับถ้าใครที่ย้ำว่าดวงดีนะถ้าใครที่ดวงดีมาสุ่มได้นะครับใช้500 shard นะฮะเดี๋ยวโค้ดเลยไปแจกที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับก็จะเป็นตู้อาควานะครับก็จะเป็นอาวุธอาควาแหละเป็นพัดนี่เองนะท่านผู้ชมวิธีการหาอาควาก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่สุ่มนะครับหาเกลือไปก็มีโอกาสได้นี่เองนะส่วนต่อไปนะครับเราจะมาสอนหาเป็นฮาริเบลนะครับจิงเกอร์เบลนะครับผมไม่ใช่ <laughs> นะฮะฮาริเบลนะครับเป็นตัวจากเรื่องบีชนั่นเองนะครับก็คือน่าจะเป็นพวกกลุ่มอารันคานั่นเองนะครับโอเคเริ่มต้นนะครับที่เกาะดออิสแลนด์แล้วกันนะครับเกาะดออิสแลนด์เกาะนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับไปตรงนี้นี่เองนะนี่นะครับบินไปเลยนะครับซึ่งข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฮูโก้มอนดูนะครับผม มันก็จะเป็นที่ที่แบบมีแต่พวกอารันคาได้เองนะครับก็จะดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับหรือว่าไอ้ดาบทีโบหรือว่าไอ้ฮาริเบลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตลอดนะครับไม่มีวันหายนะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับเป็นแบบถาวรนะฮะแบบไม่ใช่อีเวนต์นะครับโอเคลงมานะครับ ก็สลับวิธีการหานะครับไอ้เจ้าอาวุธใหม่นะครับชิ้นนี้นะฮะ ที่เป็นดาบใหม่นะครับผมซึ่งวิธีการหาขั้นตอนแรกนะครับในการหาดาบชิ้นนี้นะครับขั้นตอนแรกคือการตีบอสนี่เองนะ หรือซึ่งนะครับก็คือบอสที่มีชื่อว่าเทียฮาริเบลนี่เองนะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่เองนะครับซึ่งเลือดมันก็จะประมาณ17 ล้านนะครับผมฟังไม่ผิดนะฮะเลือด17 ล้านนะครับซึ่งน่าจะเป็นบอสที่น่าจะมีเลือดนะครับเกิดขึ้นข้างบนนะถ้าเราเห็นตัวมันนะครับมันจะเป็นบอสที่เหมือนกับบอสแจ็คโอเงี้ยที่มันแบบจะเลือดเยอะมากนะครับต้องมีคนมาช่วยตีแบบโคตรเยอะเหมือนตีแลกนาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเกิดนะครับที่ ฮูโก้มอนดูนะครับก็คือที่นี่นั่นแหละนะครับผมท่านผู้ชมแต่โอกาสเกิดมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ผมเล่นมาเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เจอเลยนะครับก็น่าจะเป็นบอสหนึ่งตัวที่น่าจะหาตียากนะครับเพราะว่าไม่รู้โอกาสเกิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่เป็นบอสที่เลือดเยอะมากนะครับพอแจ็คโอเลยนี่เองนะครับซึ่งวิธีแรกนะครับถ้าใครเจอบอสในตัวนี้นะครับเทียฮาริเบลนะครับก็มาตีได้นะครับผมในเกาะ นี้นี่เองนะครับส่วนวิธีที่2นะครับในการได้นะครับนั่นก็คือในเกาะนี้นะครับคูโก้มันดูนะครับมันจะมีเป็นพวกอารันคาใช่ไหมที่มันจะตีกันเองอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมและมันจะมีตัวนึงนะครับที่มันฆ่ากันเองนะครับจนมันครบ3รอบนี่เองนะครับก็คือเหมือนมันฆ่ากันเองนะครับฆ่าอารันคาด้วยกันเองนี่แหละนะครับจนครบ3รอบนะครับคือมันไม่ตายเลยนี่เองนะแล้วพอมันฆ่าเพื่อนตัวเองนะครับอารันคาด้วยกันเองเนี่ยจนครบ3รอบนะครับมันจะคืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็จะมีอาวุธนะครับซึ่งอาวุธที่พวกมันใช้ก็จะเป็นพวกลอสโรบอทหรือจะเป็นพวกอาวุธใหม่นะครับหรือก็คือดาบทิโบลุนนี่เองนะครับผมซึ่งถ้าเราเห็นในพวกอารันคานะครับที่มันใช้ดาบเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้คือตัวธรรมดานะฮะซึ่งก็ไม่ได้ทำการฆ่ากันเองจนครบ3รอบนะครับส่วนในตัวที่มันฆ่าเพื่อนตัวเองเนี่ยนะครับจนครบ3รอบแล้วมันคืนชีพใหม่เนี่ยมันจะมีอาวุธนะฮะแบบมันจะมีพวกลอสโรบอทอย่างอันนี้นะครับที่มันฆ่ากันอยู่เนี่ยท่านผู้ชมซึ่งถ้าเราตีไอ้พวกตัวที่มันมีอาวุธนะครับเราก็จะมีโอกาส drop ของนั่นเองนะถ้าเราตีตัวนะครับอารันคานะครับที่ใช้ไอ้เจ้าอาวุธลอสโรบอทหรือว่าเป็นปืนนั่นเองนะครับเราจะได้ของนะครับเป็นของสวมใส่นะครับของชุดสตาร์คนั่นเองนะครับหรือก็คือเป็นของสวมใส่ชิ้นนี้นี่เองนะครับของตัวนี้นี่เองโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับถ้าเราเนี่ยนะครับฆ่าตัวนะครับที่มันใช้อาวุธนะครับของทิโบลุนนะครับซึ่งเราจะมีโอกาสได้นะครับผมเป็นของแต่งตัวนะครับเป็นชุดเกราะนะครับของฮาริเบลนี่นะหรือว่าคือตัวนี้นี่เองนะและนอกจากนี้นะครับจะมีโอกาส drop ดาบเจ้าทิโบลุนนะครับหรือว่าดาบใหม่นะครับในอัปเดตนี้ด้วยเองนะครับอยู่ที่ 3% นั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ของใหม่ๆก็แนะนำว่าให้มาตีอลันคาพวกนี้จะดีกว่านะครับตีตัวที่มันใช้แบบพวกอาวุธอย่างลอสโรบอทเนี่ยแล้วก็ใช้ดาบอันใหม่นะครับอย่างที่โบลูนในตัวนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราไปตีอลันคาธรรมดาก็จะไม่มีของ drop นะครับแต่เราตีพวกที่มันใช้ skill พวกเนี้ยมันก็จะมีของ drop ให้นะครับมันจะเป็นพวกที่โหดกว่าหน่อยนะแล้วก็มีของ drop ให้ด้วยเองนะครับผมโอเคนะครับก็จะมานี่นะสลับอัปเดตนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับเผื่อใครงงนะครับไอตรงเกาะ Forgotten เนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มไปตรงนี้เข้ามานะครับนี่ตรงบ้านหลังนี้นะฮะ ก็จะมีเป็นนี่นะครับคุณอุราฮาระนะครับผมแม่สวัสดีครับคุณอุราฮาระซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับทุกผู้ชมยังไม่มีประโยชน์เลยในการใช้เจ้าคุณอุราฮาระนั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับที่แจกไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะถ้าใครอยากได้โค้ดก็เอาไปใส่นะครับก็จะมีโค้ดชาร์ดเอาไปสุ่มหาพัดอควาได้นะครับแล้วก็เอาไปสุ่มเกลือๆกันได้นะครับเผื่อใครจะได้แบบอควาก็ถือว่าโชคดีแต่ผมเนี่ยสุ่มไป10รอบยังไม่ได้เลยนะครับแหมก็เกลือใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็มาสั้นๆแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะมาสายหน่อยอาจจะมาไม่ทันหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าขอโทษแล้วกันโอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกผู้ชม see you ครับ